ดารินแทะหัวเป็ด
มันเท่าเงิน
ให้ไปให้ แต่ลงเบิ่ง โอ้ย
อร่อยไหมคะ
แซ่บปะ
กินหัวเป็ดอร่อยไหมคะ แซ่บปะ แซ่บปะเออบอกินเลย
แซ่บบ่แซ่บเลยวะ
โนกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น
แซ่บไหมล่ะ
ใครออกนี่ใครเนี่ย โอ้บ่ใครบ่ใครบ่ใคร
<laughs> ไม่ได้อยู่
อืม อืม
ดารินแทะหัวเป็ด
อร่อยไหม
อย่างอร่อยอร่อย
แซ่บบ่ลูก ดาริน
แซ่บบ่ยายทำ
กินอีกบ่
ใส่หัวดอกพริกยังกินได้เนาะแต่ตะกินยังเผ็ดเลย
อืมอันนี้แหละคนมันยังมีแหง
โอ้โห
กระดูก คน
ค่ายสลูกระดูกก็เป็นยำคักยำแน่ปะนั่น
อืม อืมอืม อืม
ว่านะว่านะ ที่หนึ่งที่หนึ่ง เหมือนกันเลย
อืม เออ